สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเซลเมย์นะคะ วันนี้เมย์จะพามาทดลองขับ Celerio นะคะ Celerio ตัวนี้ที่เมย์ขับอยู่นะคะ จะเป็นตัวท็อปนะคะ รุ่นย่อก็คือตัว gx นะ คะราคาอยู่ที่
Can I call you baby?
สี่แสน
Can you be my friend?
สามหมื่นเจ็ดพันบาทนะคะ ตัวนี้
Can you be my lover up until the very end?
รถ Celerio ของเราจะมีทั้งหมด สี่สีนะคะจะมีเป็นสีขาวมุก
Let me show you love, oh, I don't pretend.
สีขาว มุกจะพิเศษนะคะ เพิ่มเป็น สามพันบาทนะคะ แล้วก็จะเป็นสีแดง
Stick by my side even when the world is caving in.
สีเทา ดำ แล้วก็สี ดำค่ะจะมีสี่สี เนาะ ส่วนเรื่องโปรโมชั่นนะคะ เราจะมีโปรโมชั่นตอนนี้นะคะ
Oh, don't,
ก็ คือ
don't you worry.
ออกรถ ห้าพัน สี่ร้อยสี่สิบห้า
I'll be there whenever you
บาทนะคะ ผ่อนอยู่ประมาณ ห้าพัน กว่าบาทนิดๆนะคะ ผ่อนนานสูงสุดได้เจ็ดปีนะคะลูกค้า
I need somebody who can love me at my worst.
ตัวนี้เรา จะมา พาลูกค้า ดูว่า
No, I'm not perfect, but I hope you see my worth.
การ ขับ Celerio นะคะ วิสัยทัศน์ในการขับ
Cause it's only you, nobody knew I put you first.
มันเป็น ยังไงบ้างเนาะตัว นี้ ค่อนข้างค่อนข้างโอเคนะคะ แล้วก็ประหยัด น้ำมันมาก
And for you, girl, I swear I do the worst.
นี่ค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจอยากจะมาทดลองขับติดต่อเมย์มาได้เลยนะคะ โชว์รูมจะอยู่ที่ศูนย์ซูซูกิพัฒนาการนะคะ อยู่เส้นถนนพัฒนาการ นะคะก่อนถึงซอยยี่สิบสอง
If you stay forever,
อยู่ช่วงระหว่างซอย
let me hold your hand.
ยี่สิบสอง กับยี่สิบสี่นะคะ จะเลย
I can feel those places in your heart no one else can.
อ่าแยกสอนอ คลองตันนะคะ ประมาณห้าร้อยเมตรนะคะ
Let me show you love, oh, I don't pretend.
โชว์รูมจะอยู่ทางด้าน ซ้าย มือค่ะ นี้เดี๋ยวเราจะพาไป ทดลองขับ
I'll be right here, baby, you know I sink or swim.
ตามเส้นทาง เรื่อยๆเลยค่ะ ส่วนข้างหน้านะคะก็จะเป็นรุ่น เอ็กซ์ แอล เซเว่นนะคะ
Oh, don't,
เรา อ่ามาส่งรถนะคะ
don't you worry.